สวัสดีค่ะ มาพบกับใหม่แล้วนะคะ ในคลิปวิดีโอคลิปนี้เนี่ยใหม่จะมาแบบแนวแปลกใหม่ จะไม่มาพูดถึงสุขภาพจิต หรือว่าสุขภาพร่างกายหรือว่าอะไรนะคะ แต่ว่าจะมาพูดถึงสุขภาพจิตใจความรักของเรา ใช่เหรอ <laughs> คือประเด็นเนี่ยเมื่อต้นเดือนวันที่ 3 นะคะ ของเดือนนี้มันเป็นวันครบรอบ 1 ปีของไหมกับแฟนเนาะแล้วก็มีเพื่อนหลาย ๆ คนก็จะชอบถามมาว่าแบบเออโอปป้าเป็นยังไงคบกับโอปป้าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยใหม่ก็เลยเล่าให้แฟนใหม่ฟังว่ามีคนไทยเขาชอบคนเกาหลีนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแต่คนถามว่าแบบคนเกาหลีเป็นยังไงนู่นนั่นนี่คนไทยเป็นคนที่ชอบคนต่างชาติเขาก็อยากรู้ว่าแบบการคบคนต่างชาติเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยใหม่ก็เลยปรึกษาเขาก่อนเนาะว่าแบบเออฉันควรจะทำวิดีโออะไรอย่างนี้ไหมเพราะว่ามันก็ไม่ได้เกี่ยวกับคอนเทนต์ที่อยู่ในช่องของใหม่เนาะเขาก็บอกว่าเออลองทำสิเนี่ยลองทำรีวิวแฟนครบ1ปีสิอะไรอย่างเงี้ยใหม่ก็แบบถ้ารีวิวแฟนเราก็ต้องพูดข้อเสียของเขาด้วยใช่ไหมเราก็ต้องพูดข้อดีด้วยซึ่งใหม่รู้สึกว่า มันไม่ใช่เป็นอะไรที่ใหม่ comfortable ที่จะพูดเนาะเกี่ยวกับข้อเสียของแฟนมันเหมือนแบบเราพูดเรื่องแย่ๆของเขาอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจว่าใหม่จะมาพูดสิ่งที่ใหม่ตกใจเกี่ยวกับ คนเกาหลีหรือแฟนจากแฟนเกาหลีนะคะ ว่าอะไรที่ทำให้ใหม่ตกใจบ้างนะคะ ที่แบบเขาทำอย่างนี้กันหรออะไรอย่างเงี้ย โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะอย่างแรกเลยเนี่ยที่ใหม่ confirm 100%เลยเนี่ยนะคะ ก็คือคนเกาหลีเนี่ยเป็นผู้ชายที่เจ้าสำอางมากค่ะ รักสวยรักงามมาก ซึ่งใหม่ก็โอเคเราก็รู้นะตรงนี้แล้วว่าเออคนเกาหลีดูแลร่างกายตัวเองอะไรเงี้ยแต่การดูแลร่างกายตัวเองนั้นมีอะไรที่ทำให้ใหม่ตกใจนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเขามีเครื่องหนีบผมด้วยอะทุกคน คือโอเคมีไดร์เป่าผมเราโอเคเราเข้าใจเนาะแต่ หนีบผมด้วยจริงเหรอ เราเป็นผู้หญิงอะเรายังไม่มีเครื่องหนีบผมเลยดูผมใหม่ดี ต่อมาครีมทาหน้าเขาอะมีเยอะกว่าเราอีก แล้วเขาก็มาร์กหน้าค่ะ มาร์กหน้าแบบ แทบทุกวันอะซึ่งเราอะมาร์กแบบอาทิตย์ละครั้งอะแต่เขามาร์กแทบทุกวันอะเราก็แบบนี่ฉันเป็นผู้หญิงจริงๆเหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพตัวเอง ที่คนไทยเอาไปใช้ได้นะ หมายคิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบแปลกแต่ก็น่าจะดีกับเราอะคือคนเกาหลีอะ เขาจะไม่ใช้ผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่ๆนะคะ เขาจะใช้ผ้าเช็ดตัวผืนแบบที่เป็นขนาดเหมือนผ้าเช็ดหน้าที่เวลาเราไปโรงแรมแล้วเขาจะแบบให้ผ้ามาประมาณเนี้ยเนาะเขาจะใช้อันนั้นในการเช็ดตัวเช็ดหน้าเช็ดอะไร แต่เขาใช้แล้วทิ้งค่ะ เขาใช้ปุ๊บ แล้วเขาก็เอาใส่ตะกร้าผ้าซักเลยอย่างเงี้ย คือเขาก็จะเปลี่ยนผ้าทุกๆวัน ซึ่งใหม่คิดว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะว่าการที่เราใช้ผ้าเช็ดตัวแล้วเราก็ไปตากเงี้ย มันก็อาจจะมีแบคทีเรียมีอะไรเข้าไปอยู่ในนั้นได้ ซึ่งใหม่คิดว่ามันโอเคเลยใหม่อยากทำตามเหมือนกันนะ แต่ก็แบบไม่รู้สิ รู้สึกว่าผืนมันเล็กมันเช็ดไม่ ไม่สนุกมันแบบมันไม่แห้งอะ่ะ เออ ต่อมานะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเจ้าสำอางแค่ไหนอะ่ะ แต่เขาก็ลุยมากเช่นกันค่ะ คืออาจจะเป็นเพราะใหม่มีอคติ หรือว่ามีความคิดเองว่าการที่ผู้ชายคนไหนที่รู้สึกว่าดูแลร่างกายตัวเองเนี่ย โดยส่วนมากเนี่ยแบบเป็นคุณหนูทำอะไรไม่ค่อยเป็นอะไรอย่างนี้เนาะ ส่วนพวกที่ลุยๆก็จะเป็นพวกแบบแมนๆแบบว่า ไม่ดูแลร่างกายตัวเองสักเท่าไหร่แบบไปเล่นกีฬาไปปีนเขาเดินป่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่สำหรับคนเกาหลีอะไม่ว่าเขาจะลุยแค่ไหนอะเขาก็ดูแลร่างกายตัวเองด้วยเช่นกันค่ะ แฟนใหม่อะถือว่าเป็นคนที่ลุยมากเลยนะ คือนางแบบทำเป็นแทบทุกอย่างอะแบบกางเต็นท์เดินป่าออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย แต่พอทำเสร็จปุ๊บอะกลับมาบ้านก็คือรักษาร่างกายตัวเองแบบดูแลหน้าล้างหน้าอันนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย ซึ่งผู้ชายไทยคะลองเอาไปทำตามก็ได้นะคะ จะได้หล่อๆขึ้นกันทุกๆคนเนาะจะได้ผิวพรรณดี ปิ๊งปิ๊งแต่หมายคิดว่าเหตุผลที่เขาค่อนข้างจะลุยกันเนี่ย เพราะว่า ผู้ชายเกาหลีทุกคนเนี่ยต้องไปเกณฑ์ทหารใช่ไหมคะ ซึ่งการเกณฑ์ทหารมันก็ทำให้เขาต้องแบบลุยต้องแบบอะไรอย่างเงี้ยหมายคิดว่าอันนั้นน่ะน่าจะเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้เขาดูแลสุขภาพร่างกายหน้าตาผิวพรรณตัวเอง และก็สามารถลุยได้ในทุกสถานการณ์นะคะ ต่อมาข้อ 3 ค่ะ ข้อ 3 เนี่ยโอเค ทุกคนอาจจะรู้ว่า คนเกาหลีเนี่ยค่อนข้างที่จะมี ความเคารพต่อผู้หลักผู้ใหญ่สูง ซึ่งตอนแรกใหม่ก็เข้าใจอย่างนั้นเหมือนกัน เพราะว่าใหม่คิดว่าโอเค การเคารพต่อผู้หลักผู้ใหญ่มันก็สำคัญคนไทยแล้วก็เคารพใช่ไหม แต่เขาเคารพในระดับที่ทำให้ใหม่ตกใจอะ่ะ คือ ทุกครั้งที่ใหม่เห็นแฟนใหม่คุยกับคนแก่หรือว่าคนที่อายุเยอะกว่า คือเขาไม่แม้แต่เล่นหยอดมุกหรืออะไรเลยอะซึ่งโอเค อันนี้อาจจะเป็นแค่แต่ละคนเนาะ แต่ว่าคือเขาเคารพแบบเคารพเคารพเลยอะทุกคนแบบเราอะเวลาเราเจอคุณตาคุณยายคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเล่นเล่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าแฟนใหม่อะขนาดพ่อกับแม่อะแม่เขาเมมเบอร์แม่ว่าแม่ใช่ปะแต่พ่อเขาเมมเบอร์พ่อเขาว่าแบบคุณพ่อแบบว่าแบบพ่อนะแบบเอออย่างเงี้ย ซึ่งใหม่ก็คิดว่าโอ้โอเคโอเคเขาก็คงแบบเคร่งครัดแล้วก็มี นั่นแหละค่ะ ขอบอกก่อนว่าแฟนใหม่เป็นเด็กรุ่นใหม่แล้วก็ยังไม่ได้แก่ขนาดนั้น ก็การที่ใหม่เห็นเขาแบบคุยแล้วเคารพผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเงี้ยใหม่ก็รู้สึกแบบอุ้ยดีจังอะไรอย่างงี้เนาะ คนไทยหลาย ๆ คนอาจจะไม่ได้รู้สึกตกใจเท่าไหม แต่ไหมอะค่อนข้างที่จะโอเคไหมยอมรับว่าไหมอะโตที่อเมริกา ซึ่งเวลาไหมกลับไทยบางทีเขาก็บอกว่าไหมมีมารยาทกว่านี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ค่ะ ต่อมานะคะ ข้อ 4 ก็คือผู้ชายเกาหลีเนี่ยค่อนข้างที่จะดูแลผู้หญิงดีมากค่ะ ดีมากจริงๆ เหมือนในดราม่าเลยทุกคน ที่ใหม่บอกว่าดูแลผู้หญิงดีมากเนี่ยเขาไม่ได้ใช่แค่ดูแลแฟนเขานะ แต่เขาดูแลยันเพื่อนแฟนเลยอะคือใหม่จะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังเนาะว่า คือมีครั้งหนึ่งใหม่อะใส่เสื้อเชิ้ตแล้วเสื้อเชิ้ตใหม่อะตรงแขนมันจะเป็น see-through แล้วที่บ้านเพื่อนคนเนี้ยเขาก็แบบเปิดหน้าต่างอะไรเงี้ยเขาก็กลัวว่าทุกคนจะหนาวใช่ไหมเขาก็ถามว่าเออทุกคนหนาวไหมอะไรเงี้ยเราก็แบบเออไม่เป็นไรเราไม่หนาวอย่างเงี้ยแต่ว่าอยู่ๆค่ะเขาก็เดินไปหยิบผ้าห่ม แล้วก็มายื่นให้เราแล้วก็บอกว่าเนี่ยฉันเห็นเธอใส่เสื้อ see-through นะ ฉันก็เลยเอาผ้าห่มมาให้อะไรเงี้ยเราก็แบบ oh my god นี่ขนาดบอกว่าไม่หนาวแล้วนะ ยังเอามาให้อะไรเงี้ยทำไมดูแลดีขนาดนี้ เท่านั้นยังไม่พอนะคะกับแฟนใหม่อะทุกครั้งเวลาเราไปเที่ยวที่ไหนกันอะตัวใหม่อะก็เราไปเที่ยวนึกออกปะแล้วก็แบบซื้อของซื้อของอะไรเงี้ยแต่เขาก็จะแบบเออเนี่ยเธออย่าลืมซื้อของให้ roommate เธอนะ อย่าลืมซื้อของให้เพื่อนเธอนะเออเพื่อนเธอเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าแบบเออเขาก็ไม่ได้แคร์แค่เราอย่างเดียวเขาแคร์เพื่อนเราด้วยอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แฟนใหม่บอกก็คือว่าคนเกาหลีเขาค่อนข้างจะมีวัฒนธรรมเวลาไปเที่ยวเป็นกลุ่มกลุ่มกันเงี้ยแล้วมีผู้หญิงหรือผู้หญิงใส่สั้นอะไรเงี้ยทุกครั้งที่ไปในที่แต่ละที่อ่ะผู้ชายจะชอบแบบ offer ว่าเออเนี่ยเอาอันนี้คลุมไหมอันนั้นคลุมไหมนะคะ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นวัฒนธรรมของเขาต่อมานะคะข้อที่5นะคะข้อที่ 5 ก็คือ คนเกาหลีเขากลัวเมียเหมือนกันนะ ซึ่งตอนแรกใหม่คิดว่าผู้ชายเกาหลีอ่ะผู้ชายเป็นหลักแบบว่าเออดูแลครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย แต่วันนั้นอะใหม่ไปเที่ยวปาร์ตี้กับแฟนใหม่ แล้วก็ซึ่งในปาร์ตี้อ่ะก็จะเป็นเพื่อนเกาหลีของเขามากมายเลยเนาะ แล้วใหม่ก็เห็นว่าผู้ชายทุกคนอะเวลาจะดื่มเวลาจะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบคอยมองแฟนว่าแบบคอยมองภรรยาเลยสิภรรยาว่าแบบจะดุไหมโอเคไหมถ้าเขาจะกินมากขนาดนี้ใหม่ก็เห็นว่าแบบเออเขาก็ดูเกรงใจดูแบบกลัวภรรยาภรรยาทำหน้าดุไปอย่างเงี้ยเขาก็หยุดซึ่งตอนแรกใหม่ก็คิดว่าแบบเออก็นึกว่าเป็นแค่คนไทยเท่านั้นเนาะแต่ไม่ใช่ค่ะคนเกาหลีก็เป็นใหม่ก็เลยถามแฟนใหม่ว่าทำไมคนเกาหลีกลัวกลัวเมียแบบทำไมคนเกาหลีกลัวแฟนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าในเมื่อวัฒนธรรมเขาอะผู้ชายอะเป็นหลัก แฟนใหม่ก็บอกว่า อ๋อ ใช่เมื่อก่อนอะผู้ชายเป็นหลักเป็นใหญ่ในบ้าน แต่ว่า generation เนี้ยใน generation ใหม่ๆ ในพวกอายุแบบ 30 กว่า 40 กว่า 20 กว่าอะไรเงี้ย อายุพวกเนี้ย เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนแล้วค่ะทุกคน ผู้หญิงเราอะเริ่มเป็นใหญ่แล้วค่ะ เขาอะเริ่มกลัวเมียกันมากขึ้นนะคะ แฟนใหม่บอกว่าคนในรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญแล้วก็มีความเกรงใจภรรยามากขึ้นนะคะ ดังนั้นก็ดีใจด้วยนะคะผู้หญิงทุกๆคน ต่อมาข้อสุดท้ายนะคะ คนเกาหลีเนี่ยจะเจ้าระเบียบมากค่ะ เจ้าระเบียบในที่นี้คือเจ้าระเบียบกับตัวเองนะคะ ไม่ได้แบบเป็นเจ้าระเบียบเป็นจู้จี้จุกจิกกับคนอื่น คือเจ้าระเบียบกับตัวเอง คือคนเกาหลีใหม่รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แบบขยัน แล้วก็แบบอะไรที่ทำให้ตัวเขาอะดีมากขึ้นอะเขาจะทำตั้งใจทำมัน ซึ่งใหม่คิดว่าตรงเนี้ยใหม่ชอบมากนะคะ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่ใหม่คิดว่าเขาเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าประเทศเขาเป็นประเทศที่เล็ก แต่ประชากรเยอะ แล้วก็ทุกคนก็เลยแข่งขันกัน ทุกคนก็เลยแบบว่าค่อนข้างที่จะแบบมีระเบียบวินัยกับตัวเองเนาะ แล้วนี่ก็คือ 6 อย่างที่ทำให้ไหมตกใจเซอร์ไพรส์ไหมตั้งแต่คบกับแฟนใหม่มาในเวลา 1 ปีนะคะ แล้วถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับแฟนใหม่หรือว่าเกี่ยวกับเกาหลีหรือว่าเกี่ยวกับอะไรความรักอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์มาถามกันได้ แล้วก็ถ้าชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย